PUBG Mobile อัปเดต สองจุดสาม มีอะไรเข้ามาใหม่เราไปดูกันเลย ต้อนรับเทศกาลบอลโลกที่กำลังจะเข้ามาถึง pubg mobile อัปเดตใหม่ สองจุดสาม กับธีมฟุตบอลคาร์นิวัล เมื่อเราเปิดแผนที่ขึ้นมาดูครับ เราจะเห็นสนามฟุตซอลอยู่ในแผนที่ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างบริเวณของกัดก้ากันก่อนเลยแล้วกันครับเป็นของสนามฟุตซอลครับก็จะมีไอเทมเยอะแยะมากมายครับให้คุณได้เก็บไปครับ แล้วก็จะมีไอเทมพิเศษอย่างเช่น กระเป๋าครับที่จะทำให้คุณแปลงร่างเป็นลูกฟุตบอล
โอ้ย
หรือว่าลูกฟุตบอลนะครับที่จะใช้ในการเล่นอีเวนต์นะครับเพื่อที่จะเปิดหีบสมบัติและรับไอเทมกันไปเลยครับ
บอกแล้วนี่ไง
และเมื่อคุณแปลงร่างเป็นลูกฟุตบอล คุณยังสามารถให้เพื่อนเตะคุณเพื่อพุ่งไปยังเป้าหมายนะครับ เพื่อชาร์จได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ทดสอบแล้วนะครับ ไปไกลกว่า สามร้อย เมตรเลยครับ ไอเทมจิ๋วแต่แจ๋วครับลูกฟุตบอลครับ สามารถที่จะเตะใส่ศัตรูหรือเพื่อนร่วมทีม ใช้ขัดจังหวะเวลาเพื่อนร่วมทีมแย่งคุณฟาร์ม จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับ จุดต่อไปที่จะพาทุกคนไปรับชมกันก็คือฟุตบอลคาร์นิวัลตรงนี้มีไอเทมเยอะแยะมากมายให้คุณได้เก็บครับและที่สำคัญจะมีไอเทมที่คุณ love มากๆ
นั่น เฮ้ยได้บัตรได้บัตร ทำมาแล้วได้บัตรนี่
นั่นก็คือ บัตรชุบนั่นเองกลับมาแล้วนะครับ ส่วนไอเทมที่เป็นไฮไลท์นั่นคือรองเท้าสตั๊ดทองคำของเมสซี่นั่นเองครับ โดยรองเท้านี้จะช่วยให้เราวิ่งเร็วได้ชั่วขณะนะครับ แถมยังให้เราซิกแซกหลบหลีกไปมาได้ด้วย แต่ว่าที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่สามารถถือปืนได้ในขณะที่วิ่งนะครับด้วยรองเท้านี้นะฮะ มาอัปเดตฟีเจอร์กันหน่อย mark รูปแบบใหม่ครับ จะช่วยให้คุณแก้ไขปัญหา mark แล้วบังศัตรู โดย mark รูปแบบใหม่นะครับจะเข้ามาแก้ปัญหานี้อย่างหมดจดครับ แต่คุณจะต้องไปเปิดตั้งค่ามันก่อน โดยวิธีการเปิดตั้งค่าก็ง่ายๆครับ เข้ามาที่ตั้งค่า แล้วก็ปรับตรงนี้ครับเป็นแบบ modern แค่นี้คุณก็จะได้ mark รูปแบบใหม่แล้วเลยครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจครับ ปุ่มแผนที่ครับ เพียงแค่ touch แผนที่ค้างเอาไว้ครับ แผนที่ก็จะเปิดขึ้นมา แล้วยกมือออกแผนที่ก็จะปิดลงไปโดยอัตโนมัติครับ ค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวครับ แต่คุณจะต้องไปตั้งค่ากันก่อน โดยวิธีการตั้งค่าก็เข้าไปที่ตั้งค่าและตั้งค่าขั้นสูง และกดเปิดใช้ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับ เพียงแค่กดแช่ที่ไอเทมเพื่อ mark บอกเพื่อนครับรอแถบสีเหลืองเต็มเพียงแค่นี้ก็จะสามารถ mark บอกเพื่อนได้ง่ายๆ สะดวกสบายและแม่นยำมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ครับอวสานตำนานกระโดดต่อย หลังจากนี้การกระโดดต่อยจะมีเสียงแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนตุ๋ยแน่นอนครับ รอบนี้ได้ยินเสียงชัดเจนจ้า อัปเดตสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหน้า celebrate ครับ หลังจากที่เราได้กินไก่ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบให้เหมือนกับเราได้รับถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกยังไงอย่างนั้นเลย โคตรเท่ โคตรเจ๋ง โคตรอันตราย ก็ต้องขอขอบคุณน้องมิวแล้วก็พี่อาด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมการทำคลิปสนุกๆกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอาไว้ด้วยครับ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็อย่าลืมกด support ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ลากันไปก่อน อย่าลืมครับ มีข่าวสารอะไรใหม่ๆจะนำมาแจ้งให้ทราบครับ สวัสดีครับ